สวัสดีค่ะ Maytiya Monburinon นะคะ วันนี้จะมา present โปรเจกต์ Python ค่ะ โปรแกรมที่ทำชื่อว่า ChordsHouse ค่ะ เป็นโปรแกรมคลังสำหรับเก็บเนื้อเพลงแล้วก็คอร์ดเพลงออนไลน์นะคะ เอาไว้สำหรับเล่นกีตาร์ค่ะ ก็ตัว ไอ ดี อี ที่ทำนะคะ ใช้ PyCharm ค่ะ ยู ไอ ทำด้วย Qt Designer แล้วก็ฐานข้อมูลจะใช้เป็น MongoDB ที่เป็น Cloud นะคะ ค่ะ ก็ไปดูโปรแกรมกันเลยนะคะ เมื่อเปิดขึ้นมานะคะ ก็จะเจอหน้า ยู ไอ แบบนี้ ซึ่งข้างบนนะคะจะเป็นแถบ Toolbar แล้วก็จะมีเมนูข้างบนนะคะ ข้างบนอีกทีหนึ่งค่ะ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นเกี่ยวกับตัวรายชื่อ list ของเพลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็น list เพลงทั้งหมดที่อยู่ใน Database นะคะ ก็คือมาถึงเราจะสามารถเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ใน Database ได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวโปรแกรมนี้ตั้งใจออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการเพิ่มแก้ไข เพื่อให้คลังข้อมูลมันขยายใหญ่ขึ้นได้ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น list เพลงที่ประกอบด้วยชื่อเพลงขีดชื่อศิลปินนะคะ ก็จะเรียงมาค่ะ ตามลำดับตัวอักษรของชื่อเพลงนะคะ เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนไปเรียงตามชื่อศิลปินได้ค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะค้นหาได้ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าเมื่อเราพิมพ์ไปมันจะเปลี่ยนเลยนะคะ เป็นการหาแบบเรียลไทม์ แล้วก็เป็น case insensitive ด้วยค่ะ ก็คือการค้นหาจะสามารถหาได้ทั้งชื่อเพลงแล้วก็ชื่อศิลปินด้วยค่ะ ในส่วนของด้านขวาตรงนี้นะคะ จะเป็น detail ของเพลงค่ะ ก็คืออันนี้นะคะ ตอนนี้เราเลือกเพลง Baby Shark อยู่ ด้านขวาก็จะเป็นบอก detail ชื่อเพลง ชื่อศิลปิน แล้วก็เนื้อเพลงค่ะ แล้วก็ถ้ากดไปที่แท็บนี้นะคะ จะเป็นการดูคอร์ดเพลง อันนี้จะเป็นปุ่ม Favorite สำหรับบันทึกเอาไว้นะคะ อันนี้จะมาสาธิตให้ดูตอนหลังค่ะ โดยที่เมื่อเรามาเลือกเพลงในด้านซ้ายตรงนี้นะคะ สมมติว่าเราเปลี่ยนมาเลือกเพลงอื่น อันนี้ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยเลย ก็คือมันจะเปลี่ยนตามเพลงที่เราเลือกนะคะ ในส่วนของช่องดูเนื้อเพลงตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับขนาดได้ ไม่ว่าจะเป็นขนาดหน้าจอโปรแกรมที่เป็น responsive ขยายใหญ่ได้ เต็มจอ เราสามารถปรับขนาดของ ยู ไอ ตรงนี้ได้นะคะ เผื่อว่าเราต้องการดูแบบขนาดใหญ่ที่สุด อ่า เราสามารถปรับขนาด font size ได้ค่ะ กดมาที่ปุ่มนี้ เผื่อว่าจะร้องคาราโอเกะกันนะคะ ตัวใหญ่ๆ ค่ะ สามารถลดขนาดลงมาได้ค่ะ ในส่วนของขนาดฟอนต์นะคะ ถ้าเราต้องการรีเซ็ตกลับไปเป็นเหมือนเดิม ให้เราไปที่เมนู Display ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ Font Size แล้วก็เลือกเป็น Default ค่ะ จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม จะเห็นว่าตรงเมนูตรงนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มขยายฟอนต์ลดฟอนต์นะคะ เหมือนกับตรงนี้เลย ก็คือมันเป็นปุ่มเดียวกันนะคะ สำหรับเมนูที่อยู่ใน Toolbar ต่างๆ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเมนูที่มาจากข้างบนตรงนี้ทั้งหมดค่ะ โดยที่เราจะคัดมาเฉพาะอันที่จะใช้บ่อยๆค่ะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ จะเห็นว่าตัวเนื้อเพลงเนี่ย จะมีการสลับสีนะคะ เป็นลายๆ ดำเทาดำเทาไปเรื่อยๆ ตรงนี้ทำเพื่อให้เวลาที่เราย่อขนาดลงมาแบบนี้ค่ะ เราสามารถอ่านเนื้อเพลงได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะแบ่งบรรทัดให้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการ เราก็ไปที่ Display แล้วก็ติ๊กตรงนี้ค่ะ เอาออก มันจะเป็นสีดำเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ในส่วนของการจัดการเนื้อเพลงนะคะ เราสามารถเพิ่มเพลงใหม่ขึ้นมาได้ค่ะ โดยกดไปที่ตรงนี้ คือ New Song นะคะ จะเห็นว่าเมื่อเราชี้นิ้วไปที่ตัว Toolbar ก็จะมี Tooltip ขึ้นมาให้ดูค่ะ New Song ค่ะ อันนี้เมื่อเมื่อกดนะคะ ก็จะมีให้กรอกข้อมูล สาม ตัวด้วยกัน คือ Title Artist แล้วก็ Lyrics ค่ะ ถ้าเรากดโอเคไปตอนนี้ มันก็จะขึ้นบอกว่าเราใส่ข้อมูลไม่ครบนะคะ เราจะไม่ต้องใส่ Title แล้วเราก็ต้องใส่ Lyrics นะคะ จะเห็นว่าเมื่อเรากรอกข้อมูลไปแล้ว สมมติ สมมติว่าเรากรอกอันนี้ ถ้าเรากดโอเค มันบอกว่าเรายังไม่ได้ใส่ lyrics นะคะ โปรแกรมจะทำการโฟกัสช่อง lyrics ให้เราเอง อันนี้ก็พิมพ์เนื้อเพลงไปค่ะ โอเค สำหรับช่อง Artist สามารถเว้นไว้ได้นะคะ เมื่อเรากดโอเคแล้ว ก็จะเป็นการเพิ่มเพลงใหม่ขึ้นมา สังเกตว่าเพลงที่เราเพิ่งเพิ่มนะคะ จะมาโผล่อยู่ใน list แล้วก็จะทำการเรียงตามลำดับตัวอักษรเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ข้อด้านขวาก็จะเป็นการ select เพลงที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปนะคะ โดยที่ศิลปินนะคะ ถ้าเราไม่ได้กรอกก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ unknown artist โดยที่เราสามารถแก้ไขได้ค่ะ โดยที่กดไปที่ edit song ตรงนี้ข้อมูลก็จะกลับมานะคะ ใส่กลับไปใส่ artist ได้ โอเค แบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแล้ว ในส่วนของเนื้อเพลงตรงนี้นะคะ เราสามารถทำการ export เนื้อเพลงค่ะ ไปที่ song แล้วก็ export song อันนี้นะคะ มันก็จะเซฟเพลงออกมา โดยที่เมื่อเซฟแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อไฟล์ที่ Auto Generate ขึ้นมานะคะ จะเป็นชื่อเพลงแล้วก็ศิลปินค่ะ เซฟออกมาค่ะ ก็จะเป็น text file แบบนี้ ถ้าเข้าไปดูนะคะ จะเห็นว่าจะมี Title แล้วก็ Artist อยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งตรงนี้เมื่อเราทำการสมมุติว่าเรากลับไปที่เพลงนี้ของเรานะคะ ที่เราเพิ่งเพิ่ม ถ้าเราทำการแก้ไขเพลงนี้ แล้วก็ import ไฟล์เมื่อกี้เข้ามานะคะ กดไปที่ปุ่ม import แล้ว import เข้ามา สังเกตว่า title กับ artist ตรงนี้ เมื่อกด open นะคะ จะมาโผล่ที่ช่องตามช่องของมันค่ะ แล้วก็ lyrics ก็มาอยู่ด้านล่าง อันนี้จะช่วยให้เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่า ตัวเนื้อเพลงไม่มี title ด้านบนจะเป็นยังไงนะคะ สมมติว่าไม่มีตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเรา import ตัวนี้เข้ามานะคะ อันนี้นะคะไม่มี title ด้านบน เมื่อเรา import เข้ามา ข้อมูลทั้งหมดจะมาอยู่ใน lyrics ค่ะ โดยที่ title กับ artist ก็จะเป็นโล่งๆค่ะ ค่ะ ต่อจากนี้เราสามารถลบได้ค่ะ เมื่อเรากดลบเพลงก็จะมีขึ้นยืนยัน จะลบเพลงนี้ไหม ก็กดตกลงไปค่ะ ก็หมดในส่วนของค่ะ ต่อไปก็เป็นคอร์ดเพลงค่ะ ถ้าเรากดมาที่คอร์ดนี้ ตรงปุ่มคอร์ดตรงนี้ค่ะ สิ่งแรกเลยที่เปลี่ยนไปคือแถบ Toolbar ด้านบน อันนี้ก็จะเป็น Toolbar ที่ให้เหมาะสำหรับการใช้คอร์ดนะคะ แล้วก็ต่อมาตรงช่องเนื้อเพลงตรงนี้นะคะ ก็จะมีตัว drop down ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาค่ะ drop down ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่กดเข้าไปเพื่อที่จะดูว่าคอร์ดเพลงมีกี่คอร์ดนะคะ ก็คือในฐานข้อมูลเพลงหนึ่งเพลงสามารถมีคอร์ดได้หลายคอร์ดค่ะ จะเป็นแบบ one to many นะคะ อันอย่างเช่นเพลง Baby Shark อันนี้ก็จะมีคอร์ดอยู่ทั้งหมด สี่เวอร์ชันด้วยกันค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวช่องดูคอร์ดนะคะ จะเห็นว่าช่องที่เป็นช่องที่เป็นคอร์ดกับที่เป็นเนื้อเพลงนะคะ จะอยู่ในช่องสีเดียวกันแบบนี้ C ตรงนี้ก็อยู่บรรทัดเดียวกัน ก็อยู่ในสีเทา อันนี้ก็อยู่ในสีดำค่ะ เพื่อให้สามารถอ่านคอร์ดได้ง่ายขึ้นค่ะ ในส่วนของคอร์ดนะคะ เราสามารถทำการเปลี่ยนคีย์ได้ค่ะ โดยที่มากดที่ปุ่มนี้ transpose นะคะ transpose <laughs> ค่ะ ก็คือเมื่อเรากดแล้วตัวคอร์ดที่อยู่ด้านล่างที่เป็นตัวสีฟ้านะคะ จะทำการเปลี่ยนคีย์เพิ่มขึ้นลดลงตามปุ่มที่เรากดลงไปนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ตัวเลขตรงนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าตอนนี้เราปรับคีย์เพิ่มลดไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ถ้าเราต้องการเมื่อเราถ้าเราแบบว่าลดลงไปเยอะเกินไป เราเราต้องการกลับไปที่ค่าเดิมค่าแรกนะคะ ให้เรากดที่ตัวเลขตรงนี้ค่ะ มันจะกลับไปที่ศูนย์ใหม่ค่ะ ค่ะ คอร์ดตรงนี้ก็จะรีเซ็ตกลับมาเป็นเหมือนเดิม นอกจากนี้ก็สามารถเพิ่มลด font size ได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้ากดมาที่ปุ่ม chord chart ตรงนี้ ก็จะเป็นการเข้ามาดูวิธีการจับคอร์ดนะคะ อันนี้ก็จะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ดูภาพค่ะ ภาพนี้ก็มาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ ในส่วนของการจัดการข้อมูลคอร์ดนะคะ ก็เมนูคอร์ดตรงนี้ก็จะมีคล้ายๆกับ song เลย ก็จะมี new edit delete export จะมีเพิ่มตัว duplicate เข้ามานะคะ ตอนนี้สมมติว่าเราอยู่ในเพลงที่ไม่มีคอร์ดเลยนะคะ ตรงช่องคอร์ดก็จะเป็นโล่งๆ มีแต่ปุ่ม add ให้เรา เมื่อเรากด add chord นะคะ ก็จะมีหน้าต่างอันนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งข้อมูลที่อยู่ในหน้านี้นะคะ ก็จะ generate มาจากตัวข้อมูลของเนื้อเพลงตรง lyrics ตรงนี้นะคะ ตัวคอร์ดตรงนี้ก็จะเป็นการเอาเนื้อเพลงมา generate ออกมาค่ะ โดยที่ด้านบนตรงนี้ให้เราใส่เป็นชื่อของคอร์ดค่ะ โดยที่เราจะเว้นว่างไว้หรือใส่ก็ได้นะคะ เป็น e ค่ะ ในส่วนของช่องกรอกคอร์ดตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์โคลอนแล้วก็มากกว่าอยู่ตรงนี้ค่ะ เราสามารถกดที่ help เพื่อดูคำอธิบายได้ อันนี้จะเป็นตัว format ของโปรแกรมนี้นะคะ ก็คือ บรรทัดที่เป็นคอร์ดเพลงอะค่ะ เราจำเป็นต้องขึ้นต้นด้วยตัวโคลอนนะคะ แล้วก็บรรทัดที่เป็นเนื้อเพลงค่ะ เราจำเป็นต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายมากกว่า เสร็จแล้วเครื่องหมายก็ตามด้วยเว้นวรรคค่ะ อันนี้ทำขึ้นเพื่อให้ตัวโปรแกรมนะคะ สามารถ detect ได้ว่าอันนี้คือเนื้อเพลง อันนี้คือคอร์ด เพื่อให้มันจับคู่กันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของการใส่คอร์ดที่ดีนะคะ ก็คือ ตัวโน้ตเพลงที่เป็นคอร์ดทั้งหมดค่ะ จะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ เฉพาะโน้ตหลักนะคะ แต่ถ้าเป็น minor อะไรอย่างนี้ให้เป็นตัวพิมพ์เล็กค่ะ แล้วก็ตัวคอร์ดอยู่ด้านล่าง ตรงตำแหน่งของคอร์ดนะคะ อย่างตัว G ตรงนี้ที่ตรงกับคำว่าชายตรงนี้ ก็คือตอนที่ render ออกมาก็จะตรงกันแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ดูวิธีใส่ไปแล้วก็มาลองใส่ดูบ้าง ตัวคอร์ดนี้นะคะ เราก็สามารถใส่เป็น sharp flat อะไรได้เลย B major อะไรอย่างนี้ หรือว่าจะใส่เป็น C ธรรมดาอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งการใส่นะคะ เราต้องใส่ เราต้องเว้นวรรคด้วยการ space bar ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเว้นวรรคด้วยการกดแท็บนะคะ จะทำให้ข้อมูลที่ออกมาผิดเพี้ยนได้ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเรากดโอเคค่ะ จากข้อ จากตรงนี้ที่โล่งๆนะคะ ก็จะเป็นคอร์ดที่เราเพิ่งสร้างเพิ่มขึ้นไปค่ะ แบบนี้ โดยที่เราสามารถไปที่ edit นะคะ เพื่อแก้ไขคอร์ดได้เหมือนกัน ในกรณีที่เราใส่คอร์ด เป็นคอร์ดที่ไม่มีอยู่จริงนะคะ อย่างเช่น B sharp นะคะ ซึ่งตัว B sharp เนี่ย มันคือตัว T sharp ซึ่งมันไม่มีโน้ตนี้อยู่ เพราะว่ามันต้องเป็นตัวโดใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นถือว่าเป็น invalid chord นะคะ เมื่อเรากดโอเคออกมา โน้ตที่ออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือคอร์ดทั้งหมดที่อยู่ในบรรทัดนี้นะคะ จะเป็นสีแดง เป็นการที่โปรแกรมบอกให้เรารู้ว่า ภายในบรรทัดนี้มีคอร์ดที่ error อยู่นะคะ เมื่อเราทำการเปลี่ยนคีย์ จะเห็นว่าบรรทัดที่เป็นสีแดง คีย์จะไม่เปลี่ยนตามค่ะ นอกจากนี้เราสามารถไปที่ปุ่ม Duplicate Chord นะคะ ตรงนี้เมื่อเรากดแล้วก็จะทำการคัดลอกตัวคอร์ดที่เรากำลังดูอยู่ตรงนี้นะคะ จะทำการคัดลอกขึ้นมาเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง เผื่อว่าเราต้องการแก้ไขแต่ว่าไม่อยากลบอันเก่าออกค่ะ สังเกตว่าตรงนี้ก็จะมีชื่อคอร์ดเดิมนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็แก้ไขตรงนี้ไปนะคะ เมื่อ เมื่อดูตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีสองเวอร์ชันแล้ว มีอันเก่าที่เป็นสีแดง มีอันใหม่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรากด duplicate อีกรอบ สังเกตว่าตัวเลขตรงนี้นะคะ จากขีดหนึ่งก็จะรันต่อมาเป็น เป็นขีดสองค่ะ ค่ะ นอกจากนี้เราก็สามารถไปที่คอร์ดนะคะ แล้วก็ export ได้ค่ะ เป็นการ export ออกมาเป็น text file ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อไฟล์ที่ generate ออกมานะคะ ก็คือชื่อเพลง ชื่อศิลปิน แล้วก็ชื่อของคอร์ดค่ะ ค่ะ save ไฟล์ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ format ที่ออกมาก็คือจะออกมาเป็น title นะคะ แล้วก็ artist แล้วก็ chord name ตามด้วยขีดขีดขีด แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ที่เป็น format ของโปรแกรมค่ะ จะสังเกตว่าตอนที่ถึงแม้ว่าตัวข้อมูลจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ตอนที่ render ออกมาก็จะไม่มีสัญลักษณ์ตัว colon ตัวขีดค่ะ แต่ว่าสัญลักษณ์พวกนี้จะช่วยให้ตัวเนื้อเพลงกับคอร์ดมัน pair กันง่ายขึ้นค่ะ หลังจากที่เราเพิ่มคอร์ด export หลังจากที่เรา export คอร์ดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็สามารถมา import คอร์ดเข้ามาได้ค่ะ ไปที่ปุ่ม import คอร์ดตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่ไฟล์ที่เราเพิ่งเพิ่มค่ะ สังเกตข้อมูลตรงนี้นะคะ ด้านบน เมื่อเรากด Open ข้อมูลก็จะมากรอกอยู่ตรงนี้ แล้วตัวเนื้อเพลงตัวคอร์ดด้านในก็จะมาอยู่ด้านล่างค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถใส่ข้อความอย่างอื่นเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้ข้อความมันเป็นเนื้อเพลงหรือว่าเป็นคอร์ดเนี่ย เราสามารถใส่เป็นเทคธรรมดาได้เลย แบบนี้ก็จะสามารถ render ออกมาได้ตามปกตินะคะ เพียงแต่ว่ามันจะไม่จับคู่กันค่ะ สมมุติว่าเราต้องการใส่คอร์ดไปแบบนี้ ตัวโปรแกรมก็จะมองว่าอันนี้เป็นแค่ text ธรรมดาค่ะ ทำให้มันไม่มีสี เมื่อเรากดเปลี่ยนคีย์ คีย์ก็จะไม่เปลี่ยนนะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่เราต้องมีสัญลักษณ์ตัว colon ตัวมากกว่าค่ะ ต่อไปนะคะก็ปุ่มนี้ลืมพูดถึง <laughs> อันนี้จะเป็นปุ่ม refresh ค่ะ เมื่อเรากดแล้วก็จะทำการ fetch ข้อมูลทั้งหมดใหม่นะคะ อย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ที่ Nyan Cat นะคะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงนี้เปลี่ยนไป แบบนี้นะคะ เมื่อเรากลับมากดปุ่ม refresh ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะอัปเดตเป็นอันใหม่ ต่อมานะคะ ฟังก์ชันสุดท้ายก็คือผู้ใช้ค่ะ อาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องมีผู้ใช้ในเมื่อมันเป็นฐานข้อมูลที่ทุกคนสามารถเข้ามาแก้ได้นะคะ เหตุผลก็คืออยากให้มีฟังก์ชันของ Favorite ค่ะ โดยที่ถ้าเรากด Favorite แล้วเนี่ย เราจะสามารถบันทึกเพลงที่เราชอบเก็บเอาไว้ได้นะคะ ใน User นั้นๆ อันนี้ถ้าเรายังไม่ได้ล็อกอินนะคะ เรากดไปที่ Favorite มันก็จะขึ้นปุ่มให้เรา Sign in ค่ะ ตรงนี้ถ้าเราใส่ ใส่ User ที่ไม่มีอยู่จริงนะคะ กดไปที่โอเค ก็จะบอกว่า Username ไม่มีอยู่ค่ะ ค่ะ เรามากันที่ Register กันก่อนนะคะ เพื่อที่จะสมัครค่ะ ตรงนี้เราก็ใส่ข้อมูลเข้าไป ถ้าเกิดว่าใส่ไม่ครบนะคะ ก็จะขึ้นมาว่าใส่ไม่ครบค่ะ กรณีที่ใส่ confirm ไม่ตรง ก็จะขึ้นบอกว่าข้อมูลไม่ตรงกันนะคะ ก็จะให้ออกกรอกใหม่ ค่ะ อันนี้เป็นเคสที่ username ที่ใส่ไปนะคะ มีคนใช้ไปแล้วค่ะ ก็จะให้เรากรอก username ใหม่ เปลี่ยนเป็นตัว e ค่ะ อันนี้ก็จะสมัครได้ เมื่อสมัครแล้วนะคะ ตรง username อันนี้ก็จะมีข้อมูลกรอกให้เลย แล้วก็มาโฟกัสตรงนี้แล้วเราก็กรอก password ค่ะ กดโอเคได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นข้อความยืนยันนะคะ hello แล้วก็เป็น username ของเรา แล้วก็ please enjoy smashing the favorite button ค่ะ เพราะว่าเราสามารถใช้ฟังก์ชัน favorite ได้แล้วค่ะ เมื่อเรากดไปที่ favorite ตรงนี้นะคะ ค่ะ ตัวข้อความตรงนี้จากเครื่องหมายบวกเมื่อกี้จะเปลี่ยนเป็นลบค่ะ ก็คือเราได้ทำการ favorite เพลงนี้เอาไว้แล้ว ต่อมานะคะ แล้วก็ไปเพลงที่เราชอบค่ะ เพลงไหนชอบก็กดไป favorite favorite ค่ะ เมื่อเราได้เลือกเพลงที่ชอบไว้แล้วนะคะ แล้วเรามากดดูตรงนี้ favorite things only songs only นะคะ ก็จะขึ้นเฉพาะเพลงที่เราได้ทำการ favorite ไว้ค่ะ ตรงนี้เราสามารถกดเข้ากดออก เพิ่มเอาเข้าเอาออกได้นะคะ อันนี้ก็จะมา ตรงนี้เราสามารถค้นหาได้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ตรง Account นะคะ เราจะสามารถกดปุ่มนี้เพื่อที่จะเคลียร์เพลงที่เราชอบค่ะ ถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บ ตอนนี้เพลง สาม เพลงตรงนี้ที่ Favorite เอาไว้ ถ้าเรากดมันก็จะ reset กลับมาเป็นเพลงทั้งหมดค่ะ จะเห็นว่า checkbox ที่เราติ๊ก Favorite Only ก็จะหายไป ถ้าเราติ๊กอีกรอบนะคะ ก็คือเพลงที่เป็น Favorite จะหายไปหมดแล้วค่ะ เราก็ต้องไปกดเพิ่มใหม่อีกทีหนึ่ง แบบนี้นะคะ ฟังก์ชันต่อมาค่ะ คือการเปลี่ยน password ค่ะ อันนี้เราก็ต้องใส่ password เดิมให้ถูกนะคะ ถ้าเราใส่ผิด ก็จะขึ้นบอกนะคะว่า password เก่าผิดค่ะ โอเค ถ้าใส่ถูกก็สามารถแก้ไขได้นะคะ ต่อมาก็คือการลบการ sign out ค่ะ สังเกตว่าตอนนี้เราได้เลือก favorite only เอาไว้ต่างๆ นานานะคะ ตัวเครื่องหมายตรงนี้ก็เป็นเครื่องหมายลบ ยู ไอ เป็นแบบนี้ เมื่อเรากด sign out ยู ไอ ทั้งหมดก็จะ reset กลับมาเป็นเหมือนตอนแรกค่ะ เครื่องหมายก็จะกลับเป็นบวก อันนี้ก็จะหายไปค่ะ ค่ะ ก็จบฟังก์ชันการทำงานในส่วนของโปรแกรมนะคะ มาดูในส่วนของ MongoDB นะคะ ก็ collection จะมีทั้งหมด สาม ตัวค่ะ ก็คือเพลง คอร์ด แล้วก็ user ค่ะ ในส่วนของเพลงนะคะ ก็จะมีเก็บข้อมูลของ title ค่ะ artist แล้วก็ lyrics ค่ะ ปกติ ในส่วนของคอร์ดนะคะ ก็จะเก็บเก็บข้อมูลของ Title อันนี้ก็คือชื่อของคอร์ดเพลงค่ะ แล้วก็ Body ค่ะ ก็คือตัวเนื้อคอร์ดค่ะ ส่วน Song ไอ ดี ก็จะเก็บตัว ไอ ดี ของเพลงของ song ตัวนี้เอาไว้นะคะ ในส่วนของ User ค่ะ ข้อมูลที่เก็บก็คือ Username ค่ะ แล้วก็ Password ซึ่งตัว Password ก็จะมีการเข้ารหัสนะคะ เป็น เอ็ม ดี ไฟว์ แล้วก็ตัว Favorite Song ค่ะ อันนี้จะเก็บเป็น Array นะคะ ข้อมูลข้างในจะเป็น ไอ ดี ของเพลงที่เรากด Favorite เอาไว้ค่ะ ค่ะ ก็จบแล้วค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่รับฟัง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ